โอเค ก็ถ้าใครสนใจส่งมาทำ ติดต่อได้ที่ 0876651205 นะครับ
I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูฝาใหม่เวฟ100เวฟ110ตัวเก่ากันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นฝาใหม่เลยทั้งชิ้นลูกค้า สั่งฝาใหม่แล้วก็ให้ทำวาล์ว27 23นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว วาล์วนี้ วาล์วเสียผมยังไม่ได้ตัดเลยรออยู่แต่ผมยืมกล่องนี้ ใส่กัน นี่นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับผม เวฟ100ลูก53มิลนะครับ ลูกเชียร์ size standard สามารถเอาฝานี้ไปใส่ได้เลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้ครับผม ข้างใน นี่นะครับ ส่วนบูททองเหลืองข้างในเนี่ยครับ ผมกดให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมุติว่าเรา ทำมันสูง หรือคล้ายๆ standard มองจากมุมนี้นะครับ มุมนี้เนี่ยลูกค้าสามารถเปิด port แล้วก็เปิดง่ายเลยนะครับ เพราะว่าทองเหลืองที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นทองเหลืองบอลนะครับ มันจะแข็ง เวลาใช้ตัวกอเนี่ย มันจะต้านๆหน่อยนะครับ มันจะแข็ง นี่นะครับ แต่อันนี้ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือ กดหลอดลงไปให้ แต่ว่าไม่ได้ลึกถึง เนื้ออลูมิเนียมนะครับ อยู่บน หัวผิวอลูมิเนียมเนี่ยแหละครับ กดเพราะอะไร บางทีอันนี้ผมใช้ช่องเดิม เยื้องมาแค่นิดเดียว เยื้องจาก หลอดเดิมแค่นิดเดียวนะครับ ปัญหาก็คือถ้าสมมุติว่าหลอดตูดหลอดมันยาวเนี่ย ปัญหามันจะมาชนตรงนี้ครับ มันจะชนท้ายตรงนี้ก่อน นี่นะครับ แล้วมันจะทำให้หลอดวาล์วเนี่ย ถ้าเราไม่สังเกตแล้วเราใช้เนี่ย บางทีมันกระแทกหลอดขยับถอยลงไปนะครับ แล้วทีนี้ปัญหาที่เกิดคือ ศูนย์ บ่ากับศูนย์หลอดเนี่ยมันจะเพี้ยนกันเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ไม่น่าจะเห็น เนี่ยครับ ก้านมัน พอเห็นก้านไหมครับ ที่ผมบอก ก็คือ มันไม่เห็นครับ ผมก็ไม่รู้จะดึงยังไงแต่ผมลองเปิดแฟลช ดันเปิดไม่ได้อีก อ่ะไม่เอาเป็นว่า มันไม่ชนนะครับนี่นะครับ ปิดสนิทปกติ นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับอันนี้เป็นฝาใหม่ เรื่องช่อง port ผมก็จะไม่ยุ่งเหมือนเดิมครับผม port เดิมทุกอย่างของเดิมหมด ส่วน หลังวาล์วเนี่ย ผมใช้อยู่29มิลนะครับ 29.2 มิล หลังวาล์วตรงนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ นี่ครับผมพื้นที่มันจะเหลือเยอะมาก อันนี้ผม test แล้วใช้ cam 7.0 ตั้งแต่ผมใช้ test ตั้งแต่6มิล 6.5 7.0 7.2 มันก็ไม่ชน หลอดวาล์วนะครับมันจะไม่ชนซิงเกิลวาล์ว นี่นะครับ ระยะที่ใช้จริงมันก็อยู่ประมาณแค่นี้ครับ อันนี้ก็คือ ระยะ cam 7 มิลที่ผม test ไว้นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ ถ้าตัด หลังวาล์วเยอะเกินมันจะเป็นอะไร ปัญหาก็คือมันจะมาชน กับฝาที่ปิดตรงนี้ครับ ไอ้น็อตที่ตั้งวาล์วครับมันจะชน แล้วเวลาถ้าเราหมุน แล้วเราไม่รู้ว่ามันชนไม่ชนเราหมุนลงไปเนี่ยถ้ามันชนเนี่ย อาการรถมันก็คือ รถมันจะดับ รถมันสตาร์ทยากครับ แล้วก็เบาไม่อยู่ เพราะว่าวาล์วมันเปิดมันกดให้วาล์วเปิดไว้นะครับ นี่นะครับ สาเหตุที่ไม่ชนก็เพราะว่าหลอดทองเหลืองที่ผมตีลงไปเนี่ย จาก standard 11 มิลเนี่ย ผมตี เตี้ยลงไปอีก3 มิลนะครับก็ประมาณ ผมตีอยู่ประมาณ8 มิลกว่า9 มิลนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับผม ซึ่งระยะห่างเหลือๆเลยครับใช้ cam เบอร์300 องศาที่ขายกันท้องตลาดก็ใช้ได้ครับผม นี่นะครับ เพราะว่าเวฟร้อยไม่ชักเนี่ยก็ใช้อยู่ไม่เกิน 6.5 นะครับ 6.57 อยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ ส่วน แบบกลางจะอยู่ที่เกือบ3 มิลนะครับ ผมจะ ไม่ค่อย เอาแบบกลางห่างกันเยอะเพราะว่าแคม เวฟร้อยยกจริงๆมันยกแค่นิดเดียวเองครับ ช่วง overlap อะครับ โอเค ก็ถ้าใครสนใจส่งมาทำ ติดต่อได้ที่ 0876651205 นะครับ หรือ ทางเพจผมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ